เรื่องภาษีสำหรับคนที่ทำ Shopee Affiliate นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าสรรพากรเขาทราบหรือเปล่านะว่าเรามีรายได้ตรงนี้ เพื่อนๆไปที่เว็บของสรรพากรนะคะ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงรวมบริการทางภาษีนะคะ มันจะมาหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆก็เข้าสู่ระบบนะ ใครยังไม่มีก็สมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบนะ เข้าไปแล้วนะมันก็จะมีบริการสำหรับผู้เสียภาษีบุคคลธรรมดานะคะ ตอนนี้นะเรายังไม่ได้ยื่นแบบ คลิกไปที่ตรวจสอบข้อมูลและยื่นแบบนะ มันก็จะพามาหน้านี้นะ ตรวจสอบรายได้และค่าลดหย่อนปี สองห้าหกเจ็ด เพื่อนำเข้าข้อมูลนะคะ ซึ่งหน้านี้นะมันก็จะโชว์เลยนะว่าเขาตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับภาษีของเพื่อนๆอะไรได้บ้างนะ และมีรายได้จากอะไรบ้างนะ ซึ่งนี่ไง บริษัท Shopee ประเทศไทยจำกัด ก็จะโชว์เงินได้ทั้งหมดที่เขาตรวจสอบได้นะคะ ว่าเราได้รายได้ทางไหนบ้าง แล้วก็หักภาษีนะที่จ่ายไปเท่าไหร่นะ ถ้าเราโอเคที่จะใช้ข้อมูลนี้ก็คลิกยอมรับข้อมูล แล้วก็ยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปตรวจสอบข้อมูลของเพื่อนๆดูนะคะ สรุปว่าเขารู้นะคะ ภาษีมันก็ตามมากับรายได้นั่นเองนะ